ป้าดมึกหวานให้รุ่นออกหาเป็นบ่หาก้อนมันบ่ว่าหาศูนย์เด้อพะนะพี่น้องให้พี่น้องถือน้ำกันสุผู้สุคนอ๋อมาเป็นหาหนึ่ง
อืม แต้มเดียวเนาะ
เออแค่แต้มเดียวนึง
หลุดแค่แต้มเดียว
เอา
เออก็อยากให้ถูกต้องกันทุกคนน่ะล่ะ
บ่
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะแต่เลขเฮาก็ใกล้เคียงอยู่เฮาให้หาศูนย์มันออกหาหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าใกล้อยู่กูให้ล่างพร้อมเด้
แม่น
ฟันล่างหาศูนย์ศูนย์หาเลยอะเถียงอะถ้าออกเถียงออกวันนี้อีกงวดก่อนเพิ่นให้เกตเก้าเก้าเกตบน
อืม
ก็ออกบน
ออกบนเนาะ
หาศูนย์ล่างเพิ่นบอกย้ำย้ำแล้วย้ำหาศูนย์ล่างเด้อลูกเฮาก็มั่นใจเต็มร้อยถ้าศูนย์บ่ขึ้นข้างเทิงเบิดมันก็สิอยู่ล่างของเฮาอยู่ดอกมันหันเด้งขึ้นข้างเทิง
งวดนี้ เนาะ
อืมมันเด้งเด้ง
เบิด
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ท่านเห็นว่า
เป็นจังไดมื้อวานนี่พี่น้องโอ้ยแม่น้ำณีก็ให้ล่างเม็ดเดียวหาศูนย์ก็มั่นใจว่าหาศูนย์แล้วพี่น้องเอ้ยฟันไปหาศูนย์ศูนย์หาอย่างเดียวเลย
อืม
เม็ดเดียวกับ
เนาะ
เพิ่นบอกว่าล่างอืมเพิ่นบอกว่าล่างเนาะ
เม็ดเดียวโพด
อืม
ให้ล่างหาศูนย์เด้อพนาปูมาบอกเนาะบอกแล้วบอกอีกก็มาจุดถูกก็ได้หาศูนย์อีกปูก็บอกว่าเลขล่างหาศูนย์ป้าแต้มเดียวพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็บ่หมานดอกพี่น้องเพราะว่ามันว่าออกหาหนึ่งมันมาออกหาหนึ่งเมื่อวานเนี่ยเขาซื้อหาศูนย์ฟันหาศูนย์ล่างงวดก่อนเพิ่นบอกเกตเก้าบนก็ออกเกตเก้าบนงวดนี้เพิ่นบอกหาศูนย์ล่างเขาก็คิดว่าหาศูนย์ล่างมั่นใจเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ศูนย์มันคือขึ้นไปอยู่ข้างบน เบิดมันเอาหนึ่งมาแทน
มันเอาหนึ่งมาเตียน
ข้างล่าง ก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องเนาะวันนี้เขาก็ตามต่ออีกคือเก่านั่นละ
กะ กะใกล้เคียงอยู่ถ้าแม่น
เออก็ใกล้เคียงอยู่แม่น้ำณีกะคือว่าให้ฟันเม็ดเดียวเลยแม่น้ำณีเป็นคนให้เลขน้อย
ถ้าแม่น ถ้า ถ้าแม่นพี่น้อง
แมนถ้าแม่นคนใดซื้อขึ้นซื้อลงก็สิถือ
มีคนขึ้นขึ้นลงนี่ก็อาจจะถึกอยู่เนาะ
อืม
เพราะเป็นคนที่ให้เลขคือฮักมักตัวใดให้ตัวเดียวเท่านั้น
อืม
ถ้าคนใดเพิ่นซื้อเป็นหาศูนย์อันเพิ่นก็ไปซื้อหาหนึ่งเห็นเพิ่นถือหลายคนอยู่เพิ่นโทรมาหานั่น เพิ่นไปหาลอตเตอรี่อยู่วัดหงเพิ่นเพาะแม่น้ำณี
ว่า ว่าเอาตัวใดก็บ่ว่าน้ำเฮา
อืม
เอาแต่หาศูนย์ตัวเดียว
เออ
ซื้อหาศูนย์
เพิ่นนั่นแมน
ซื้อหาศูนย์สามหากระตาสิ
ซื้อหาศูนย์หาลอตเตอรี่ก็หาศูนย์ เขาย้ายหนึ่งเพิ่นหาลอตเตอรี่บ่ได้ไปพ้อกันกับแม่น้ำณีแม่น้ำณีก็เลยหยิบหาหนึ่งให้มันหาหาศูนย์บ่ได้ก็หาหนึ่งซะพะนะ
ซื้อใส่หาศูนย์อย่างเดียว
เราเลย
อืม
หยิบให้พวกละสองใบสามใบก็ถือของเพิ่นจ้อย
ถือซ้ำ
อืม
จะคล้องกันมาหาศูนย์
อืม
เพราะว่าเป็นเลขเลขฝันมั่นใจความฝันปูปูก็มั่นใจว่าออกล่างแท้หาศูนย์ศูนย์หา ป้าดมึกหวานให้รุ่นออกหาเป็นบ่หาก้อนมันบ่ว่าหาศูนย์เด้อพะนะพี่น้องให้พี่น้องถือน้ำกันสุผู้สุคนออกมาเป็นหาหนึ่ง
อืม
ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะพี่น้องมันมีเขามีหลุดก็จะว่าแม่น้ำนี้เด้อแม่น้ำนี้ก็ให้
แต้มเดียว
ตามความฝันนั่นล่ะ
แค่แต้มเดียวเนาะ
เออแค่แต้มเดียวนึง
หลุดแค่แต้มเดียว
เอา
เออก็อยากให้ถูกต้องกันทุกคนน่ะล่ะ
บ่
เฮาก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะแต่เลขเฮาก็ใกล้เคียงอยู่เฮาให้หาศูนย์มันออกหาหนึ่ง
อืม
ก็ถือว่าใกล้อยู่กูให้ล่างพร้อมเด้
แม่น
ฟันล่างหาศูนย์ศูนย์หาเลยอะเถียงอะถ้าออกเถียงออกวันนี้อีกงวดก่อนเพิ่นให้เกตเก้าเก้าเกตบน
อืม
ก็ออกบน
ออกบนเนาะ
หาศูนย์ล่างเพิ่นบอกย้ำย้ำแล้วย้ำหาศูนย์ล่างเด้อลูกเฮาก็มั่นใจเต็มร้อยถ้าศูนย์บ่ขึ้นข้างเทิงเบิดมันก็สิอยู่ล่างของเฮาอยู่ดอกมันหันเด้งขึ้นข้างเทิง
งวดนี้ เนาะ
อืมมันเด้งเด้งขึ้นไปสองพุ่นน่ะ
เบิด มันก็เลยไปเป็นศูนย์
เออ
เด้ง
ปกติเลขปกติปูว่าเลขเมื่อวานที่ออกเกตศูนย์กับห้าศูนย์เด้
เด้งไปเบิดเนาะ อืม
ดันศูนย์ขึ้นไปกองกันเอาหนึ่งมาใส่ละหนึ่งนะเอามาใส่ละหนึ่งนะ
สุด กองกันในเรียอยู่ข้างบนเนาะ
อืมเขาแกล้งเขาซื้อดอกเขาเอาหนึ่งมาใส่แทนศูนย์เขามันถือถ้าเมื่อวานอ่ะอ่ะหาศูนย์น่ะออกน่ะคนที่ถือเบิดประเทศเลย
อืม อืม แม่น
ถือหลายพอ มันก็เลยผิดเปลี่ยนไปเป็นหาหนึ่ง
อืม
ก็ว่าเป็นหยังพี่น้องเขาเว้นงวดนี้ก็ได้งวดนี้เขาเอา
บ่แม่นหยังดอก
กองสลากเพิ่นยัน
แม่
ถือหลาย
แม่นเพิ่นก็เลยเอาศูนย์ศูนย์ใส่ศูนย์ศูนย์บ่มีแม่น้ำนี้ก็บ่มักเด้ศูนย์ศูนย์คือบ่มักเลย
อืม
เฮาว่าแม่นเฮาสิไปมักได้จังซั่น
โอ้ยมันบ่มีคน
แต่เพิ่นก็บอกว่ามีศูนย์ก็มีของเพิ่นอีหลีเพิ่นก็บอกหาศูนย์ก็บ่ได้คิดว่ามันสิเป็นหาหนึ่งเด้
อืม เออ
แม่นี่ก็หาลอตเตอรี่หาศูนย์หาแต่หาศูนย์เลย
ศูนย์ศูนย์มันก็ผู้ใดที่ไปคิดว่าที่ซื้อเลขศูนย์ศูนย์เนาะ
หาหนึ่งบ่เอาเลย แม่น อืม
ผู้ใดถือเขาว่าเป็นบ้าเพราะนะเมื่อ
จังว่าเลข
อืม
วานเนี่ย
ผีบาที่ออกเกตร้อยพอนะ
ผู้ใดถือศูนย์ศูนย์เขาว่าเป็นบ้าอีก
อืม
ก็ว่าเป็นดังดอกเนาะ
โอ้
เอฟ ซี ทุกคนเฮาก็ติดตามแม่น้ำนี้คือเก่านั่นล่ะแม่น้ำนี้ก็สิให้แนวทางไปเรื่อยๆนั่นเรื่อยล่ะ
อืม ครับ อืม
ให้แนวทางไปเรื่อยๆนั่นล่ะแม่น้ำนี้ก็ฝันตัวใดก็คือให้ตัวนั้นก็คือว่าถ้าหลุดก็คือว่าหลุด
อืม
เขาก็คือว่าเขา
แม่น
แต่เมื่อวานนี้แม่น้ำนี้ให้หาศูนย์มันออกหาหนึ่งเลขแม่น้ำนี้ก็หลุดบ่เป็นหยังงวดนี้เฮาอีก
อืม
มันบ่เข้ามันก็ต้องมีงวดหน้าเข้าอีกคือเก่าตะเก็ดเก่าเฮาก็เข้ามาแล้ว งวดนี้เฮาให้หาศูนย์ถ้าแม่นหาศูนย์ออกเมื่อวานพี่น้องเอ้ยบ่ถึกตะเคียงหัว
มาถือแข้งหัว
เมื่อถึงแค่งวดถ้า
อือ ถือเบิดได้แล้วหาศูนย์ล่างเนาะ
ถือคักเนาะ
ซื้อบ่ได้เปลืองซ้ำ
อืม
เม้นแค่ห้าศูนย์ล่างเม็ดเดียวปูบอก
ถ้าศูนย์
บ่หลายโต
มันปัดออกห้าหาหนึ่ง
ถ้าศูนย์ ถ้าศูนย์เป็นหนึ่งนี่คักเนาะ
ป๊าดถ้าบ่มีหนึ่งเข้ามาเป็นศูนย์นี่พี่น้องเอ้ยถือสำคัญทุกผู้ทุกคนเลย
อืม อืม
เฮาก็ว่าเป็นหยังบ่ต้องเสียใจเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องเสียใจปูเพิ่นให้อีกคือเก่านั่นล่ะ
อืม
ปูเพิ่นให้เฮาอีกคือเก่านั่นล่ะ เพิ่นก็บ่ทิ้งเฮาดอกเพิ่นต้องให้เฮา
อืม
แต่แม่น้ำนี้ก็อยากให้ให้ให้มันถือให้มันออกทุกงวดนั่นล่ะก็คือว่าฝันตัวใดแม่น้ำนี้ก็บอกตัวนั้นเลยบ่มีเปลี่ยนแปลงเลข เอฟ ซี บ่ถือแม่น้ำนี้ก็บ่ถือคือกัน
แม่น
เออให้ตัวใดก็คือตามซื้อตามคือกันนั่นล่ะ
รอปูนมานี่รอรอปูเข้าฝันอีก
ให้ห้าศูนย์ วันนี้รอความฝันปูเข้าฝันก่อนค่อยบอกแม่นๆอีกไปยังตามเพิ่นบอกงวดบางนั้นเฮาพลาดแต้มเดียว
อืม แค่แต้มเดียวนึง
งวดนี้เฮาบ่ต้องพลาดเฮารอฝันเน้นๆค่อยเอาบ่ เอฟ ซี ทุกคน รอฝันเน้นๆค่อยเอาเนาะ
ได้
แต่งวดนี้เป็นเลขมัก
ได้ฝันหรือยังหมดน่ะ
บ่ฝันแต่เป็นเลขมักในใจ
ยังไม่ทันได้ฝัน โอ้ยัง
มักในใจคือเก้าแปดศูนย์บน
ยังไม่ทันได้ฝัน
หืม
อ๋อ
มักในใจเก้าแปดศูนย์บน กับหาสามสามหาล่างหาสามสามหาล่างซ้ำนั่น เอาซ้ำนี่ไปก่อนมักซ้ำนี่
เอา
บ่ซ้ำนี่แล้วให้ถึงสามตัวให้ถึงสองตัว
ให้สามตัวกับสองตัว
เก้าแปดศูนย์
ใช่
กับ
กับหาสาม
กับห้าสาม
สาสามเป็นล่าง
อันอันนี้ปูยังบ่ทันได้เข้าฝันแม่นบ่
เอา
อันนี้เลขแม่น้ำนี้เองแม่น้ำนี้มักเอง
อ๋อมักมักเอง
มักเอง
ให้
มักส่วนตัวเนาะ
แมน
ปูญาให้ปูญามาเข้าฝันย้ำอีกกันเด้อเนาะ
ให้คุยยามาเข้าฝัน
เออ
ถ้าแม่นถ้าแม่นอีหลีเนาะ
คอยสิย้ำถ้าแม่นถ้าแม่นตัวนี้อีหลีคือใจแม่น้ำนี้มัก
ถ้าแม่นตัวอีหลีตั้ง
ถ้าคนไหนสิไปหาลอตเตอรี่ไว้นะไปหาแปดศูนย์
อืม อืม
ถ้าแม่น้ำนี้ได้แปดศูนย์เอาแปดหนึ่งน้ำ
อืม
แปดศูนย์แปดหนึ่ง
ครับ
เอาหาสามเอาหาสามนี่เม็ดเดียวเป็นล่าง
อืม หาสาม
ล่าง
เขียนตัว
สามล่างพร้อม
เขียนตัวคัน
แมน
อืม
คันมีเลขแล้วก็
อันนี้เป็นเลข
เขียน
อาจจะเป็นแม่น้ำนี้ฝันเด้แต่แม่น้ำนี้บอกคร่าวๆไปก่อนก็ได้เด้
เขียนให้
ครับ
อืม
กับบ่ฮู้ถ้าถ้าถ้ารอเบิ่งว่า
ปล่อยต่องวดไม่ต้องรอ
ถ้าปูบอกว่างวดบางนั้นปูบอกว่าเลขบ่มีเก่าก็บ่มีเก่าอีหลีแม่
เพื่อ
อืม
เพื่อความฝันมาตรงกันเนาะ
น้ำนี้บอกเลยว่าปูมาบอกว่ามันบ่มีเก่าเด้ลูกมันสิมีศูนย์แม่น้ำนี้ก็มั่นใจว่ามันสิออกหาศูนย์
ครับ อืม
มันก็ถือของปูอยู่ปูบอกว่าบ่มีเก่าคือบ่มี
อืม
งวดนี้ปูบอกว่ามีแปด
อืม
ปูบอกว่าเลขวันนี้มีแปด เฮาเฮาเอาแปดเลยแปดกับศูนย์
อืม
ปูบอกว่ามีแปด เลขวันนี้มีแปด แปดกับหาหาสิบ่ทิ้งหาสิติดต่อกันอีก
อืม
บางนั้นหาหนึ่งแล้วงวดนี้เขาเว้นไปเอาหาสามเลย หาสาม มันมีหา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 สามลางกับเก้าแปดศูนย์ แต่ร้อยแม่น้ำนี้ฝันคักๆอีกก่อน เอฟ ซี อันนี้ก็คือว่าเป็นแม่เลขเลขแม่น้ำนี้ชอบ แม่น้ำนี้ชอบซื้อนี่ตัวนี้คือแม่น้ำนี้ชอบเด้อบ่แม่นบ่ทันฝันคักเด้ ถ้าฝันคักค่อยเอาค่อยแม่น้ำนี้สิย้ำ
อันไหนก็สามตัว
สามตัวแม่น้ำนี้มาเก้าแปดศูนย์
ชอบ เก้าแปดศูนย์
ใช่ เก้าแปดศูนย์เป็นเลขที่ชอบ
เป็นเลขชอบเด้อพี่น้อง
เลขชอบเลยค่ะเลขชอบ
แม่นว่าเอ่อเลขปูมาบอกด้วยนี่
อืม ล้อล้อล้อให้ปูมาบอกเน่นๆก่อน
รอเลขปูมาเข้าฝันบอกแม่น้ำนี้อีกครั้งหนึ่งก่อน
ถ้าปูมาบอกว่านี่ตัวใดกะจะย้ำแค่ตัวเดียวเด้อแม่นนี่สิบอกให้ขึ้นจากตัวหนึ่งแต้มหนึ่งบัดนี้
ครับ
งวดวันนั้นเพิ่นย้ำล่างหาศูนย์มันก็ออกหาหนึ่ง งวดนี้เพิ่นงวดนี้ถ้าเพิ่นมาเข้าฝันแม่นมีตัวใดแม่นนี่ก็สิขึ้นไว้ให้แต้มหนึ่งลดไปให้แต้มหนึ่งกันไว้เลยบัดนี้
สองตัวอะไรนะ
เก้าแปดศูนย์
บอกสองตัว
สองตัวห้าสามสามห้าเม็ดเดียวล่าง
ห้าสาม
ห้าสามสามห้า งวดนี้มีหาอีกหาก็แปด ล่างที่เป็นหาบนที่เป็นแปดงวดนี้
ล่างที่เป็นห้า
ใช่บนที่เป็นแปด
บนที่เป็นแปด
ใช่งวดก่อนปูบอกว่าบ่มีเก่าก็คือบ่มี
เอา ครับ
กับบ่มีลีแม่นมีบอกว่าเลขงวดก่อนบ่มีเก่า
เอา เอาอันนี้เป็นตัวตัวมักตัวชอบของแม่น้ำนี้เนาะบ่บ่
ครับ
จ้า
ท่านได้ฝันปูบ่ท่านได้มาเข้าฝันเนาะ
บ่ทันฝัน มันมีรูดบางนั้นให้หาศูนย์ออกหาหนึ่งกับว่าเป็นหยังดอกพี่น้องแม่นมีกะบ่ถือคือกัน
บ่ถือคือกัน
แม่นถ้า เอฟ ซี บ่ได้แม่นมีกับบ่ได้คือกันมันมีฟันหาหาศูนย์หาศูนย์อย่างเดียว
อ่ะ เอางวดนี้เอาเอาเลขชอบไปก่อนเนาะ
เอาเลขชอบไปก่อน
เดี๋ยวจังไดถ้าฝันก็สิมาตามให้
ถ้าฝันกะสิบอกอีกคือเก่าแต่เขาจะเขาจะเอาเน้นๆคักหลายงวดนี้เขา
กันไว้กันไว้
ขึ้นไปกัน
กันเตะ
แบบแบบงวดบ่หันเนาะ
ไปยักแต้ม เพื่อเออครึ่งงวดบางนั้น
เอามีซ้ำนี่
นี่ซ้ำนี่เลขมาของแม่ลำนี้เด้อค่ะเด้ออันนี้เลขชอบ เลขชอบ
อันนี้คือเป็นเลขชอบของแม่น้ำนี
ใช่ ถ้าแม่นนี้ฝันอีกแม่นนี้สิบ่ให้หลายตัวแม่นนี้สิฝันแค่ตัวเดียวแบบเก่าอีก
ครับ
อืม
ถ้าปูให้มาตัวใดแม่นนี้ก็สิให้แค่นั้นสิบ่ให้เลขหลายตัวหลายหาง คือว่าเขาคือเขารุดคือรุด
ครับ
บ่ต้องอะไรตัวแม่นนี้ห่วง เอฟ ซี ให้หลายตัวหลาย มันก็หลายเกินไปซื้อบ่ไหวดอก เฮามีดวงเฮาเอาเน้นๆเลยแม่ลำนี้ย้ำงวดก่อนหาศูนย์ศูนย์หาล่างล่างล่างอย่างเดียว
แม่น
เนี่ย
มันออกหาหนึ่งกับพิษแค่แต้มเดียวถ้าแม่นเฮาเล่นเลขหลายตัวแน่เฮาเฮาเย็บขึ้นตัวหนึ่งมันก็ถือเดียวงวดบางนั้น แต่เฮาเป็นคนที่มั่นใจในความฝันเจ้าของมั่นใจเลขเม็ดเดียว งวดหลังถ้าปูมาบอกปูมาย้ำก็สิให้ เอฟ ซี เม็ดเดียวล่างคือล่างบนคือบนคือเก่าบัดนี้
ครับ
บ่ต้องไปเอาหลายตัว
เอา
แต่แม่นี้บ่ผ่านหลายนะ
ครับ
ต้องเข้าอีกคือเก่าล่ะ
อ่ะจังไดก็รอติดตามเนาะ
รอติดตาม
รอติดตามนะคะเด้อ
รอติดตามความฝันของ
แม่น้ำนี
เอองวดวันนั้นก็ขอโทษ
แม่น้ำนี้
เอฟ ซี ทุกคนนะคะเด้อหลุดไปแต้มนึง
ครับผม
งวดนี้สิให้ปูบ่ให้ผ่านเลย ก็ขอว่าให้ปูซอยเขาเต็มที่งวดนี้ให้มาฝันเน้นๆค่อยแม่น้ำนี้สิบอกอีกเทียนึง